บ้านหลังใหม่ของอาจารย์ใหญ่เป็นโครงการหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรา เพื่อก้าวสู่พันธกิจหลักของเราก็คือการศึกษาวิจัยและก็การบริการ พวกเราร่วมกันทำบุญนะครับ เพื่อบ้านหลังใหม่ของอาจารย์ใหญ่ของพวกเราของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรา
การผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องใช้ร่างบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งเราเรียกกันว่าอาจารย์ใหญ่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีโครงการที่จะก่อสร้างบ้านหลังใหม่สำหรับอาจารย์ใหญ่เหล่านี้ ซึ่งถือเป็นผู้ที่มีพระคุณอย่างยิ่งสำหรับการเรียนการสอนของบุคลากรทางการแพทย์ อยากเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมวิ่งและร่วมบริจาคเพื่อบ้านหลังใหม่ของอาจารย์ใหญ่ของเรา มีระยะวิ่งอยู่ 2 ระยะก็คือ Familly run 5 กิโลเมตร และ Mini marathon 11.5 กิโลเมตร
ท่านที่ร่วมบริจาคในการสร้างบ้านอาจารย์ใหญ่ในครั้งนี้ จะได้รับอานิสงส์ผลบุญแห่งการกระทำนี้ไปด้วยกัน ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมในการบริจาคและวิ่งการกุศลในครั้งนี้ครับ
พบกันวันที่ 24 ธันวาคม 2566 ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์วิ่งด้วยใจเพื่อบ้านหลังใหม่ของอาจารย์ใหญ่ที่เรารักครับ
ออกกำลังกายด้วยกันสร้างสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกัน และร่วมกันทำบุญ แล้วเจอกันนะครับ วันที่ 24 ธันวาคมนี้ครับ